สวัสดีค่ะ เจอกับแม่ฟ้าพยากรณ์ค่ะนะคะ Master ฟ้า 888 ค่ะนะคะ นักพยากรณ์นะคะ นักอาญาวิทยานะคะ สำหรับท่านใดที่ต้องการคำพยากรณ์เป็นการส่วนตัวนะคะ ค่าครู 598 บาทค่ะนะคะ เปลี่ยนชื่อ 1,598 บาทค่ะสำหรับการทำพิธีกรรมต่างๆนะคะ แอดไลน์มานะคะ แล้วก็ทักถามมาได้ค่ะนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกดวงชะตาค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปวิดีโอสำหรับ ดวงของชาวราศีเมษค่ะนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ July ของเรานี่เองนะคะ ในชาวราศีเมษนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเนื่องจากดาวมฤตยูยกย้ายวันที่ 7 เนาะนะคะ แล้วก็ส่งผลอิทธิพลเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ เป็นผลดีมากกว่าผลเสียนะคะ แต่อาจจะเป็นเพราะมีดาวหลายดวงนะคะ ที่มันจะต้องแบบส่งผลอิทธิพลนะคะ แล้วก็มีการย้ายนะคะ ความวุ่นวายจุกจิกกวนใจก็ยังมีสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ แต่ย้ำว่านะคะ มันเป็นระยะเวลาช่วงสั้นๆเท่านั้นนะคะ แต่จะว่าไปแล้วนะคะ ราศีเมษนั้นนะคะมฤตยูยกย้ายไปสู่ราศีพฤษภก็ถือว่าเป็นดวงที่ดีนะคะ ดังนั้นจึงมั่นใจเลยค่ะ ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยอยู่สักหน่อยนะคะ แต่ว่าผลตอบรับนะคะ การพัฒนานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินนะคะ จะเข้าไปสู่ในแดนบวกมากขึ้นค่ะนะคะสำหรับดวงการเงินนะคะ การดำเนินเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภนะคะ บอกได้เลยค่ะนะคะ มีช่องทางในการหารายได้ใหม่ๆนะคะ จะเกิดคู่สัญญาใหม่ๆนะคะ คนที่เข้ามาปฏิสัมพันธ์จะเป็นวงจรใหม่ๆนะคะ สังคมใหม่ๆค่ะนะคะ หรือบางครั้งอาจจะมีการนำเงินไปลงทุนกับกลุ่มใหม่ๆ งานใหม่ๆนะคะ ถามว่าดีไหมดีค่ะนะคะ จะมีรายรับเข้ามานะคะ แต่นะคะที่สำคัญนะคะ รายจ่ายก็ยังคงเยอะอยู่นะคะ ต้องวางแผนการเงินกันให้ดีๆหน่อยนะคะ แล้วก็สำหรับเรื่องของความรักของคนที่ยังโสดอยู่นะคะกำลังมองหาใครบางคนอยู่ตอนนี้นะคะ กลับไปดูเพื่อนสมัยเรียน เพื่อนร่วมชั้นตอนเรียนนะคะ ที่สำคัญคือคุยกันแล้วถูกคอนะคะ จะได้กลับมารักมาชอบกันนะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วต้องระวังสักหน่อยค่ะนะคะ อาจจะแบบมีใจวอกแวกนะคะ กลับไป balance กับคนเก่าๆเดิมๆอะไรอย่างนี้นะคะ จะทำให้หัวจิตหัวใจสั่นไหวค่ะสำหรับดวงของคนที่มีคู่แล้วตั้งหนักแน่นนะคะ แล้วเรื่องของสุขภาพค่ะระมัดระวังเรื่องปวดหัวเรื่องของการนอนไม่หลับนะคะสำหรับลัคนาราศีเมษประจำเดือนกรกฎาคม 2565 นี้นะคะ อุบัติเหตุ ฟกช้ำเล็กๆน้อยๆนะคะ เกิดขึ้นแน่นอนค่ะนะคะ เมื่อดูดวงดาวไปแล้วนะคะ เรามาจับไพ่ยิปซีกันเนาะนะคะว่า จะเกิดอะไรขึ้นนะคะสำหรับชาวราศีเมษสำหรับในเดือนกรกฎาคม 2565 นี้นะคะ โอเคค่ะนะคะ ตนุ กระดุมพระ สหัชชะพันธุ บุตตะอลิ ปัตตนิ มรณะ สุภกรรมะ วินาศนะ โอเคค่ะนะคะ นะคะไพ่ใบแรกบอกได้เลยว่าอยากอยู่ต่อหรือพอแค่นี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกิจการงานที่ทำหรือคนในสังคมนะคะที่เรากำลังปฏิสัมพันธ์กำลังคุยด้วยอยู่เนี่ยนะคะจะมีการเดินทางมานะคะคุยกันดีไหมนะคะจะมีงานเข้ามานะคะได้ก้าวไม้เท้าค่ะนะคะสำหรับกระดุมพระนะคะกระดุมพระการเงินมาจากการทำงานเพราะฉะนั้นนะคะลุยเรื่องงานไปเลยค่ะประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะสหัสฉะค่ะนะคะระวังเพื่อนอยากเจาะไข่แดงเราค่ะนะคะถึงบางคนจะไม่ไข่แดงแล้วนะคะแต่ก็มีคนบางคนปรารถนาในเรื่องเซ็กเรื่องการอารมณ์ ในตัวเรานะคะสำหรับคณะราศีเมษนะคะบอกได้เลยค่ะหรือคนรักเก่าๆจะวนเวียนมานะคะได้ The Devil ค่ะนะคะ พันธุค่ะนะคะช่วงนี้นะคะญาติพี่น้องจะเข้ามามีการปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้นนะคะคุยกันมากขึ้นรู้ใจกันมากขึ้นจากที่ห่วงแบบห่างหายนะคะชาวราศีเมษนะคะ นะคะบุตรนะคะเครียดเรื่องบุตรและบริวารกิจการงานใหม่ๆที่ทำนะคะบอกได้เลยว่า ยังมีความกังวลแล้วก็สงสัยอยู่นะคะว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่าสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะอุปสรรคมีเพียงหนึ่งดาบนะคะหนึ่งดาบก็สู้ได้ค่ะนะคะไม่ต้องกังวลสงสัยค่ะนะคะขอเพียงมีกำลังใจให้ลุยค่ะนะคะสำเร็จแน่นอน โชคลาภการเงินดีค่ะนะคะมีโชคมีลาภทางด้านการเงินนะคะให้ซื้อเลขเกี่ยวกับที่ทำงานนะคะโต๊ะที่ทำงานเลขที่ที่เราทำงานนะคะจะประสบความสำเร็จค่ะนะคะ ให้ซื้อโชคซื้อลาภเนี่ยนะคะหวยเบอร์ลอตเตอรี่ให้ซื้อกับผู้หญิงกันดี in place เนาะนะคะ อุปสรรคปัญหามีไว้พุ่งชนค่ะนะคะถึงแม้จะมีเข้ามานะคะก็บ่ยั่นค่ะนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะท่านใดต้องการคำพยากรณ์เป็นการส่วนตัวนะคะแอดไลน์มาค่ะนะคะเขาห้ามพูดไลน์ใช่ไหมเดี๋ยวจะไปออก TikTok Master ฟ้า888ค่ะนะคะยินดีให้คำปรึกษาค่ะค่าครู598 บาทดูโหราศาสตร์ไทยจีนพม่าเปิดไพ่ให้ด้วยค่ะนะคะปรึกษาส่วนตัวได้ค่ะนะคะ แม่ฟ้าจบปริญญาโทบริหารงานยุติธรรมค่ะนะคะยินดีให้คำปรึกษานะคะรับจัดฮวงจุ้ยนะคะปรับฮวงจุ้ยเป็นมงคลนะคะทักมาเลยค่ะนะคะทุกชีวิตมีปัญหามีทางออกค่ะนะคะปรึกษาแม่ฟ้าค่ะสวัสดีค่ะ